แนะนำตัวนิดนึงแนะนำตัว
ค่ะสวัสดีค่ะสาธินีมั่นหมอนนะคะเจ้าของห้องพักเล็กๆ
ครับผม
J2 House น่านค่ะ
ครับผมเป็นไงบ้างครับ J2 House นี่รับได้กี่คน
J2 House เนี่ยเราทำไว้เป็น4ห้องนะคะเราจะทำคุณภาพนะคะ
สี่ห้อง มานี่ครับพี่ นั่งเลยครับ
นอนเต็มที่ก็10คนนะคะสบาย
นอนได้ที่ 10 คน
จ้ะสบายสบาย
ราคาหนักไหม
โอ้ยราคาคุณภาพนี่หลักพันแต่ราคาแค่หลักร้อยค่ะ
ราคาหลักร้อยครับแต่คุณภาพหลักพันเมื่อคืนผมพักมาแล้วครับโอ้โหนอนหลับสบายมาก
อ่า ค่ะขอบคุณค่ะ
มีถ้าดีอีกอย่างนะมีคนนวดนะเหมาะเลย <laughs> ห้องพักสะอาดสะอ้านครับห้องพักสะอาดสะอ้าน
ไม่กลัว
อุปกรณ์เครื่องใช้มีครบครับไม่ว่าจะเป็นทีวีตู้เย็นเครื่องปรับอากาศเครื่องทำน้ำอุ่นมีหมดสำหรับที่นี่
ค่ะ
ถ้าท่านสนใจจะมาเมืองน่าน มาที่ทูเอเลย
J2 House น่าน
J2 House นะครับ
เจทูเฮาส์น่าน
J2 House น่านนะครับก็รับรองว่าอยู่ในเมืองอยู่ตรงไหน
ค่ะก็สถานที่พักของเราชื่อ J2 House น่านนะคะ ก็ถ้าพิมพ์คำว่า J2 House น่านก็จะมีขึ้นใน Google นะคะสามารถหาได้ใน
ครับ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 
Google นะคะ เพราะเรามีเพจ
แล้วถ้านอนตื่นจากที่นี่แล้วตื่นเช้าที่นี่แล้วอยากจะไปเที่ยว
ถ้าไปเที่ยวคือเรามีจักรยานให้ปั่นไปเที่ยวในเมืองไปใส่บาตรในเมืองแล้วก็
อืม อืมครับผม
ห่างจากตรงนี้
สถานที่ท่องเที่ยวไกลไหม
สถานที่ไม่ไกลประมาณกิโลกับ300 เมตรเองค่ะชิลๆใกล้แหล่งท่องเที่ยวใกล้วัดภูมินทร์ใกล้ถนนคนเดินใกล้ตลาดค่ะ
ครับผม อ๋อครับผมครับ ครับผม ครับผม
ห้องนะคะ ห้องของเรามีเป็นอาคารสองมีสามมีสองชั้นค่ะข้างล่างสองห้องนะคะ มีห้องหนึ่งห้องสองตอนนี้ขายใช้อยู่ <laughs> ค่ะดังนั้นเราจะพาไปดูห้องที่ ว่างอยู่นะคะเป็นตัวอย่างค่ะ เรามี เครื่องดับเพลิงนะคะเผื่อ ป้องกันอัคคีภัยความปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อันนี้ห้องสี่ค่ะ อันนี้ห้องสี่ว่างค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง family นอนได้3คนค่ะ ถ้ามาแบบครอบครัว ก็พ่อแม่ลูกนอนด้วยกันได้เลย ไม่ต้องไปแยกห้องนะคะ สามารถนอนด้วยกันได้เลย ก็มี air condition ของใช้ในห้องก็ ครบครันค่ะ มีชากาแฟให้พร้อมค่ะค่ะ